สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นเรื่องชีวิตของเราเลยว่าที่สุดของที่สุดเราต้องรู้นะว่าเรามีอนาคตรออยู่ เพื่อเตือนใจว่ามันมีอะไรที่ผ่านไปแล้วบ้าง แต่อย่าอยู่กับมันนานเกินไป เพราะชีวิตคุณจะไม่ปลอดภัย พี่อั๋นเล่าเรื่องนี้ไปใน Green Wave ในรายการวิทยุที่พี่อั๋นจัดนะครับแล้วก็มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอกว่าแบบอยากให้พูดอีกทีหนึ่งซึ่งพี่กลัวมากเลยว่าพี่จะพูดไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แต่พี่จะพยายามแล้วกันนะฮะคือเขาเปรียบเทียบการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยเหมือนกับการขับรถ ซึ่งรถทุกคันในโลกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขับไปข้างหน้า เหมือนกับชีวิตของเราก็เช่นกัน ชีวิตของเราควรมุ่งมั่นในการเดินไปข้างหน้าด้วยการมองไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรฮะเวลาเราอยู่บนรถสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือกระจกรถมองหน้ามันใหญ่ที่สุดเพื่อให้เรามองให้เห็นว่าข้างหน้ามีอะไรรออยู่สำหรับฉันบ้าง แต่ในระหว่างที่เราเดินไปข้างหน้าและจับพวงมาลัยนั้น เรามีอะไรอีก เรามีกระจกมองหลังและมองข้าง ซึ่งไม่มีใครสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยไปข้างหน้า โดยไม่มองกระจกมองหลังและกระจกข้างซ้ายและขวาเลย แต่กระจกมองหลังและกระจกมองซ้ายและขวา เป็นเพียงกระจกขนาดเล็กเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราควรใช้เวลาเพียงน้อยนิดของชีวิตในการเหลือบไปมองสิ่งที่มันผ่านเราไปแล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ เพื่อทำให้ชีวิตที่เราจะเดินไปข้างหน้านั้น ปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรามองกระจกมองหลังนานเกินไป หรือเสียเวลาอยู่กับกระจกมองข้างนานเกินไป แน่นอนคุณตกถนน หรือถ้าไม่งั้นคุณก็คงหลงทาง สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นเรื่องชีวิตของเราเลยว่าที่สุดของที่สุดเราต้องรู้นะว่าเรามีอนาคตรออยู่ ใช้เวลากับอดีตได้บ้าง ด้วยการมองกระจกมองหลังหรือมองข้างเป็นระยะระยะเพื่อเตือนใจว่ามันมีอะไรที่ผ่านไปแล้วบ้าง แต่อย่าอยู่กับมันนานเกินไป เพราะชีวิตคุณจะไม่ปลอดภัย และสุดท้ายคุณจะเสียหลักและไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งคือเส้นชัยในอนาคต และอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดคือพวงมาลัยแค่นี้เอง ชีวิตของเราก็เหมือนกับการขับรถครับ
และพี่อั๋นมาฝากร้านนิดนึงนะครับ ล่าสุดนี้ครับซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาเพิ่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้เลยครับ ฝากอุดหนุนกันหน่อยนะ
เปิดให้ดูเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะจาก Mama's Recipe หรือว่าซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาล่าสุดเราทำซุปเปอร์ผัก superfood ออกมาแล้วนะครับสามสีด้วยกันนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลย สวยมากเลยภูมิใจเสนอที่สุด อ่ะ มี สาม สีนี่ตรงนี้นะฮะ มาดูซิอ่ะ อันนี้สีนี้ อันนี้สีนี้ สีนี้ มาดูซิว่าเป็นรสอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ครับเป็น pumpkin sweet corn หรือว่าเป็นฟักทองกับข้าวโพดหวาน อยู่ในซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาส่วนอันนี้ครับเป็น carrot ginger ก็คือเป็นแครอทกับขิง และอันสุดท้ายเป็น spinach กับบรอกโคลีครับ ก็คือเป็นผักโขมกับบรอกโคลีเห็นไหมของดีทั้งนั้น ซึ่งปกติแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าทานยากด้วยซ้ำแต่เราทำให้มันทานง่าย และอร่อย เหมือนเดิมไม่ปรุงรสอะไรเลย ไม่ใส่สารกันเสียอะไรเลย เพราะฉะนั้นบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็เป็น base ก็คือเป็นนมอัลมอนด์เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่กลัวว่าแบบ
ไม่อยากทาน dairy product หรือว่าแบบนมวัว อันนี้ก็ยังสามารถทานได้ ก็หลักๆแล้วเกือบเกือบเกือบจะเป็น plant based ทั้งหมด ยกเว้นมีไก่ดำแค่นั้นเอง ยังคงมีโสมคุณหญิงย่า สมุนไพรจีนแบบโคตรพรีเมียม ยังคงครบทั้งหมด อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ครับ เก้า ถ้วย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ทานให้ครบ สาม สี จัดใหญ่จัดให้สุขภาพดีแน่นอนและไม่ต้องกลัวอ้วน อร่อยจริงๆ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันจืดไปเพราะพี่อั๋นไม่ปรุง คุณก็สามารถที่จะไปปรุงรสของคุณเองได้ เช่น ใส่เกลือสีชมพูหรืออะไรแบบนี้ตามใจคุณได้นะครับ ชิมนะอร่อย อร่อยจริงๆ ผมขอบอกผมฟูมฟักอยู่ปีหนึ่งนะกว่าจะปล่อยออกมา สั่งได้สั่งเลยนะครับ รีบเลย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหมือนเดิมครับ จะกินทุกสูตรเลยเหรอเนี่ยอ่ะชิมให้ดูนะ โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันตักอันนี้สองช้อนเนี่ยไม่ได้ชี้นำนะ อืมอร่อย